สวัสดีเช้าวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ครับ ตอนนี้พอร์ตของลุงก็ลดลงเหลือ เจ็ดพัน นะครับ เดิมทีนั้นอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ลงมาเหลือ เจ็ดพัน แล้วก็ ลุงก็ซื้อเพิ่ม LUNA เข้าไป ตอนแรกก็เป็น เจ็ดพันสี่ร้อย ตอนนี้ทุกตัวก็ลงนะครับ ก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาของ แนวทางการลงของเขานะครับเดี๋ยวเราจะดูว่าแต่ละเหรียญแต่ละอะไรทำไมถึงลงกันเยอะแยะขนาดนั้น ก็ติดตามชมกันนะครับ เหรียญแรกวันนี้นะครับ LUNA นะครับ เราก็ดูรายละเอียดของ LUNA กันนะครับ ว่าคราวนี้นั้นลดลงไปตั้ง ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์แปด ศูนย์เยอะจัดนะครับ ดู LUNA นะครับ ก็มี error นิดนึงนะครับ ตัวนี้นะครับ ตอนแรกลุงก็ดีใจหมดนึกว่าเขาจะขึ้นไปที่ไหนได้ มันเป็น error ของ สคริปต์ของเขานะครับ ก็หวังว่าราคามันจะกลับขึ้นไปที่ หนึ่งพันหกร้อย <laughs> ประเด็นก็เป็นแค่ความหวังไอ้ตัวนี้ล่าสุดนะครับ ก็จะกลับไปที่ประมาณสัก สองพันหนึ่งร้อย ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้นะครับ ถ้าดูจากตรงนี้ก็จะเห็นว่าตอนนี้เริ่มมี อ่า เขาเรียกอะไรนะ เริ่มมีปริมาณนะครับ ปริมาณการขายนะครับ แล้วก็ราคาอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าสาม นะครับ ก็ราคาก็ตกลงมาจากเมื่อวานนะครับ ที่อยู่ที่ ศูนย์จุด ศูนย์ศูนย์หกสามหกห้า นะครับ ก็ลบลดไปเยอะทีเดียวนะครับ แนวโน้มก็ยังคงเป็นแนวโน้ม ลงนะครับ เอาใจช่วยนะครับสำหรับ LUNA เรายังคงมีความหวัง ถ้ามีโอกาสฟื้นคืนและดีดกลับขึ้นไป นะครับ ก็ต้องรอดูนะครับว่าเขาจะมีการเผาเหรียญกันทิ้งหรือเปล่านะครับ ก็ลุ้นกันต่อไปนะครับสำหรับตัว LUNA นะครับ หรือ Terra นะครับ Stablecoin ถัดมานะครับเหรียญที่ลุงกำลังถืออยู่อีกตัวหนึ่งก็เป็น IOST ซึ่ง ก็เป็นปกตินะ ประเด็นก็คือว่าเขาจะขึ้นจะลง ประเด็นคือเขาต่ำสุดแล้วเขาก็จะค่อยๆขึ้นไปสูงสุดเนี่ย ในระหว่างที่เขาเดินทางมาเนี่ย เขาก็จะต้องมีการตกลงมา drop drop ลงมานิดนึงนะครับ แต่จังหวะของเขาก็คือว่าเส้น เอ็ม เอ ซี ดี นี่ก็ค่อยๆกลับขึ้นมาที่เส้น Signal นะครับ กำลังจะเหนือเส้น ตัวเส้น เส้นสีแดงนะครับ เส้นสีน้ำเงินนี่คือตัวแท้จริงของเขานะครับ ซึ่งถ้าเราลองดูนะครับ ปรับเปลี่ยนเส้นนะครับ สีน้ำเงินนี่ให้เป็นขาขึ้นนี่ควรจะเป็นสีเขียวนะครับ เป็นสีเขียว ควรจะเป็นสีเขียวนะครับ แล้วตัวนี้ก็ควรจะเป็นสีแดงนะครับ เป็นปกติสีแดงอยู่แล้วนะครับ เราก็ตั้งค่าง่ายๆนะครับในการ ดูนะครับ เห็นไหมเมื่อไหร่สีเขียวมากกว่าสีแดงก็ แน่นอนว่าราคากำลังจะดีดกลับขึ้นไปครับ ในจังหวะนี้นะครับ ก็จะเห็นว่าจังหวะกำลังจะดีดกลับขึ้นไปที่เส้น zero นะครับ แล้วก็ ปริมาณการซื้อนะครับ ที่เป็นแท่งเทียนสีขาวนี่ก็คือปริมาณการซื้อนะครับ รู้สึกว่าจะมีการซื้ออย่างบางเบา แต่ก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีนะครับ เพราะว่าเขา ยังถ้าเป็นสีขาวอยู่ก็ถือว่าเขากำลังซื้อนะครับ ตอนนี้ราคาก็เลย ลบลงมานะครับ แต่ก็ยังคง ยังคงไม่เป็น new high นะครับยังไงเสียนะครับ ราคาต้อง ไม่ต่ำกว่าเดิมนะครับ ถ้าเกิดมาทำ new ถ้าเกิดมาทำ new low นะครับ ถ้าทำ new low เสร็จมันก็ต้องมี มี low ต่อไปนะครับ หุ้นใดไอสไตล์ของคริปโตใดก็ตามนะครับ ถ้าเกิดมี new low นะครับ เมื่อไหร่ที่มี new low นะครับ เห็นไหมฮะ เมื่อไหร่ที่มี new low เขาก็จะมี new low ต่อไป ยกเว้นว่า มีตัวที่ เป็น new low ล่าสุด แต่ว่าตัวถัดมานั้นเขามีการดีดตัวขึ้นไป เพราะฉะนั้น ตอนนี้ลุงก็ยังคงมองว่าเขายังคงจะมีโอกาสที่จะ ดีดกลับขึ้นไปที่ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ หนึ่งจุดสองศูนย์ นะครับ ตรงนี้นะฮะ ตัวบนละตัวบนสุดของตัว linear regression นะครับ แล้วก็ตัวล่างสุดนี้ของสีแดง ก็อย่าให้เขาตกลงมาตรงนี้นะครับ ประเด็นก็คือว่าถ้าเกิดขึ้นไปถึงตรงแถวๆนี้เมื่อไหร่ก็ ลุงก็จะได้ มีโอกาสได้ขายสักทีนะครับ เพราะมันถ้าเกิดขึ้นไป หนึ่งจุดหนึ่งศูนย์ห้า ครับลุงก็ติดอยู่ประมาณนั้นนะครับ ถัดมาอีกตัวนะครับซิกนะครับซิกก็จังหวะก็คือขึ้นขึ้นลงลงแล้วก็ ค่อยๆบวกขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ก็เริ่มค่อยๆ sideway ออกบวกขึ้นไป แล้วตัวนี้ก็กำลังบีบตัวเข้ามานะครับสำหรับตัว Bollinger Band จังหวะที่บีบเข้ามาเจอกันน่าจะอีกประมาณสักอาทิตย์หน้านะครับ ราคาก็จะค่อยๆดีขึ้นไปที่ สี่ สี่ บาท ห้า บาท ห้าจุดห้า นะครับ ไปที่ ห้าจุดห้า นะครับ ตัวนี้ถ้าดูจากแนวโน้มตรงนี้ก็น่าอีกประมาณสัก สองสาม อาทิตย์นะครับ ก็ใจเย็นนะครับ ดูดูเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะครับใจเย็น เราไม่ต้องรีบนะครับ เป็นเป็นเม่าแต่ว่าเรามีเป้าหมายการ คืนตัวอยู่แล้วนะครับ พอเมื่อไหร่ที่เขาดีดกลับขึ้นไปที่ ห้าจุดห้า ก็เป็นโอกาสที่จะเทขายนะครับ ส่วนกำไรได้น้อยนิดนึงก็ดีกว่าไม่ได้อะไรนะครับ เอ ดี เอ ครับ วันนี้ก็ลงไปอีกนะครับ ลบไป ศูนย์จุดเจ็ดศูนย์ จังหวะก็อย่างที่เห็นนะครับ ก็คือว่า อย่าทำ new low แล้วกันนะครับ เมื่อไหร่ที่กราฟมี new low นะครับ เมื่อเมื่อนั้นก็เป็นอันเริ่มต้นนับใหม่นะครับ สมมติว่าเขาลงมาทำ new low อีกครั้งหนึ่ง ถ้ามันเป็น new low ก็ต้องเริ่มนับใหม่ ก็คือเริ่มการนับการสวิงขึ้นไปใหม่ ก็ต้องรออีกประมาณสักเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆนะครับ ตัวนี้ก็จะตอนแรกก็บอกว่ามันจะขึ้นไปที่ สามสิบสี่ บาท แต่ตอนนี้มันจะขึ้นไปสูงสุดที่ สามสิบสอง สามสิบสาม บาทเองนะครับ เมื่อกรอบ กรอบที่มันเคลื่อนไปใน หนึ่งร้อย วันนี้มันลงต่ำมาเรื่อยๆนะครับ กรอบ หนึ่งร้อย วันก็คือตัว linear regression สีเขียวสีแดงใหญ่ๆนะ เมื่อไหร่ที่มันกดต่ำลงมาเรื่อยๆ มันก็จะ ราคาก็จะลดลงมาเรื่อยๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เป็นไปตามลักษณะการขาลงของเขานะครับ กับตัว เอ ดี เอ นะครับ ตอนนี้ก็ ยังคงเป็นแนวโน้มขาลงนะครับ แต่ก็มีโอกาสที่จะดีดขึ้นไปนะครับ เพราะว่า มี เอ็ม เอ ซี ดี นั้นก็ค่อยๆ sideway มาด้านข้างเพื่อจะขึ้นไปด้านบนนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เราก็เล็งเห็นแล้วว่ามันยังคงขึ้นไปไม่ได้นะครับ บี ซี เอช นะครับ บี ซี เอช ก็ ลักษณะก็ คล้ายๆเกือบเหมือนทุกตัวที่ผ่านมานะครับ จังหวะรอนะครับ ตอนนี้เราก็รออย่างมีความหวังนะครับ ทนถือไปกันนะครับสำหรับท่านที่ ดอย บี ซี เอช ก็ สามารถที่จะเข้าแก้ดอยตรงนี้เลยครับ ก็คือถ้าเกิดท่านดอยอยู่ที่อยู่ที่หมื่นหมื่นหนึ่งหนึ่งหมื่นหนึ่งพันท่านก็ มาซื้อเอาแถวๆนี้เพื่อถัวเฉลี่ยราคาลงมาครับขั้นเข้าตอนนี้ก็อยู่ที่ประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับ ถือว่าต่ำมากนะครับ เข้าที่ หกพันห้าร้อย แล้วก็ เข้ามากกว่าเดิมเป็น สอง เท่านะครับแต่ว่าติดอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่น นะครับ อยู่ที่ ราคา ห้าร้อย บาท ท่านก็มาซื้อที่ตรงนี้ หกจุดหกเก้า นี่ก็อยู่ที่ประมาณสักซื้อไป หนึ่งพัน บาทเลยนะครับ สลับไปสลับมามันก็จะถัวเฉลี่ยลงมาเหลือแค่ประมาณสัก แปดพันห้าร้อย เริ่มตั้งแต่ แปดพันห้าร้อย ท่านก็จะได้กำไรนะครับ มันก็เป็นหลักการง่ายๆในการที่จะเข้าเทรด เข้าแก้แก้ดอยนะครับ ระยะสั้นๆครับสำหรับตัว บี ซี เอช นะครับ ต่อไปก็ T BTC นะครับ BTC นี่ก็หลังจากที่ ขึ้นไปนานนะครับ หมายความว่าราคานั้นก็ค่อยดีดกลับขึ้นไปนะครับ จะเห็นว่าตัว เอ็ม เอ ซี ดี นี้ เป็นสีขาวหมดเลยนะครับ ก็คือจังหวะเขาเขาเขาเข้าซื้อนะครับ เป็นจังหวะสะสมนะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสีขาวนี่แท่งเทียนของตัว เอ็ม เอ ซี ดี เนี่ยเป็นสีขาวก็คือเป็นจังหวะเข้าสะสม เพราะฉะนั้นราคาก็เลยค่อยๆดีดกลับขึ้นมานะครับ ตอนส่วนวันนี้นะก็ดีดกลับลงไปนะครับ ก็น่าจะลบอยู่เยอะนะครับ ปกติก็ขึ้นไป บวกไปทีละ สองสามหมื่นนะครับขาขึ้นนะแต่วันนี้ขาลงลงมา แสนสองนะครับ ถือว่าแสนสาหัสจริงๆนะครับสำหรับตัว บี ซี BTC นะครับ Dogecoin นะครับ Dogecoin ก็ลงไป ศูนย์จุดศูนย์ห้าสาม ครับช่วงนี้เช้านี้ก็คือว่า ปกติเช้าๆนี่จะเปิดขึ้นมาจะบวกทุกตัวนะ ปรากฏว่าเช้านี้นั้นเริ่มมีสัญญาณการลงอย่างชัดเจนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็ แค่ภาวนาไม่ให้เกิด new low แล้วกันนะครับ ถ้าเกิด new low นี่ พวกที่รอมาทั้งหมดนี้ก็ต้องลบล้างใหม่หมดเลยนะครับ ประเด็นก็คือว่าอย่าให้เกิด new low ขึ้นมานะครับ แต่ประเด็นก็คือเขาดูตรงนี้ให้ดีเนี่ยทุกตัวก็จะเห็นว่ามีการซื้อนะครับ มีการซื้อนะครับ ตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ค่อยๆโค้งกลับมาที่ Signal นะครับ มีแนวโน้มการซื้อนะครับ เพราะฉะนั้นในอีกอาทิตย์ สอง อาทิตย์นี้จะเห็นว่าแนวโน้มก็ต้องดีดกลับขึ้นไปที่ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดสอง นะครับ ก็ประมาณนั้นนะครับ ต้องรอนะครับเล่นพวกนี้ต้องใจเย็นนะเย็นมากๆนะครับ ดูแนวโน้มว่าเขากำลังจะกลับขึ้นไปนะครับ มีแนวโน้มว่าจะกลับขึ้นไปยังไงนะครับ ราคาต้องไม่ทำ new low ราคาต้องค่อยๆ sideway ขึ้นไปหรือ sideway ออกด้านข้างนะครับ สักระยะหนึ่งเพื่อรอให้ตัว Bollinger Band นี่บีบตัวเข้ามาหากัน แล้วก็ราคาก็ยืนเหนือกึ่งกลาง Bollinger Band นะครับ แล้วตัว เอ็ม เอ ซี ดี ก็ค่อยๆ ดีดกลับขึ้นมาที่เส้นสัญญาณแล้วทั้งหมดก็จะค่อยๆ ดีดพุ่งตัวขึ้นไปที่ราคาอย่างที่ปรากฏสูงสุดของเขานะครับ ที่ linear regression ด้านบนสุดครับ ส่วนตัวนี้ก็ราคาก็จะไปที่ประมาณ เจ็ดสิบ บาทนะครับสำหรับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ นะครับ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ ไปที่ เจ็ดสิบ บาทครับ ส่วนจะไปได้เมื่อไหร่นั้นก็ต้องภายใน หนึ่งร้อย วันของตัว linear regression นะครับลุงก็บอกเป้าไปเรียบร้อยนะครับ แต่ว่าประเด็นก็คือว่าเขาจะไปถึงหรือเปล่า มาดู JFIN นะครับ JFIN นั้นเป้าของเขานะครับ ถ้าล่าสุดเป้าของเขาก็จะไปที่ สี่สิบ สี่สิบสี่ บาทนะครับ ส่วนเป้าต่ำสุดที่ดูเอาไว้ตอนนี้ก็ลงไปที่ เจ็ด บาท แปด บาท เดิมทีมันอยู่ที่ สิบสอง บาทนะ เดิมทีมันอยู่ที่ สิบสอง บาท แล้วก็สูงสุดเขาก็ขึ้นไปที่ตอนนี้คือ สามสิบ สามสิบหก บาทเรียบร้อย นั่นหมายความว่าราคามาถึงตรงจุดสูงสุด น่าจะเป็นจังหวะตัดสินใจนะครับว่าจะลงนะครับ ลักษณะมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบนนะครับ แท่งเทียนมีไส้เทียนยาวอยู่ด้านบน นั่นหมายความว่าในวันถัดไปนั้น ราคาจะตกลงมานะครับ อันนี้เราไม่ได้แช่ง JFIN Coin นะครับ เราไม่ได้แช่งไม่ได้อะไร แต่ว่าเขาดูแนวโน้มเขาเป็นจังหวะเขาเป็นเช่นนั้นครับ เพราะว่าหลังจากที่เขาลงมาค่อยๆลงมาแล้ว เขาก็มีการพักตัวนะครับ ก่อนที่จะมีการดีดขึ้นไปที่ สี่สิบแปด บาท แล้วก็พอจังหวะที่ดีดขึ้นมาเสร็จปุ๊บเขาก็จะต้อง sideway down ลงมานะครับ ทีนี้จังหวะลงมาทีนี้ก็จะไปที่ สิบสอง บาทหรือ แปด บาทนะครับ ซึ่งในระหว่างนี้เราก็มันจะเกิดอะไรขึ้นก็เกิดขึ้นในภายใน หนึ่งร้อย วันนะครับ linear regression หนึ่งร้อย วันนะครับ จังหวะพวกนี้นะครับ ก็จะ sideway ตัวนี้ก็จะ sideway มาด้านข้างก่อนที่จะดีดดีดขึ้นไปนะครับ แล้วก็ sideway down ลงมานะครับ เพราะจังหวะ เอ็ม เอ ซี ดี ยังคงห่างนะครับจากเส้น Signal นะครับ จากเส้น Zero เนี่ยนะก็ยังถือว่าเตรียมเข้าอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพราะว่า JFIN Coin จะมีการโดดนะครับ หมายว่ามีการดีดตัวขึ้นไปครับจังหวะนี้นะฮะ sideway มาเขาก็จะดีดตัวขึ้นไป ใกล้สูงสุดแล้วเขาก็จะ sideway down ลงมานะครับ เพราะฉะนั้นท่านสามารถที่จะเข้ารอเก็งกำไรนะครับ เวลาที่เขาจะดีดขึ้นไปนะครับ เมื่อไหร่ที่เขาดีดขึ้นไปสูงสุดเขาก็ต้องลงมาต่ำสุด ก็จะเป็นประมาณนี้สำหรับ JFIN นะครับที่น่าดูนะครับว่าจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะครับ Sandbox Sandbox ก็ sideway ทุกทุกตัวลักษณะการเคลื่อนไหวของราคาเป็นในในทิศทางเดียวกันนะครับ คือ sideway ด้านข้างนะครับ แล้วก็ Target มันไม่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้า บาทนะครับ จังหวะมันคล้ายๆกันหมดเลยนะครับ เหมือนกับนัดกันมานะครับว่า ตอนนี้มันจะต้อง sideway ออกด้านข้าง ราคาต้องร่วงลงมานะครับ ที่มันจะดีดขึ้นไปพร้อมๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็นความหมายที่ดีนะครับ หมายความว่าทุกสิ่งทุกสิ่งทุกอย่างของราคามันไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ขอแค่ว่าอย่ามี new low แล้วกันนะครับ เมื่อไหร่ที่มี new low ก็ต้องมี new low ต่อไป แต่อันนี้คือ ลักษณะ sideway ด้านข้างนะครับ รักษาระดับเทรดนะครับ เส้นเทรดไป แสดงว่าการที่จะตัดสินใจพุ่งขึ้น ก็มีโอกาสนะครับ เนื่องจากว่า เส้นสีเขียวนี้ตัวนี้ครับเริ่ม โผล่โผล่เหนือเส้นสีแดงนะครับ เอ็ม เอ ซี ดี ก็กำลังกลับขึ้นไปที่เส้นสัญญาณนะครับ ก็ประเด็นก็คือว่าอันนี้เริ่มเริ่มกลับด้านแล้วนะครับ ตอนแรกเขาอยู่ด้านล่างใช่ไหมครับ ทีนี้เขาเริ่มกลับขึ้นมาอยู่ด้านบนเรียบร้อยนะครับ นั่นหมายความว่า กำลังกลับตัวนะครับ Bitkub นะครับ เป็นจังหวะการกลับตัวนะครับ แล้วก็เส้นก็กำลังขมวดเข้าหากันนะครับ แล้วก็ทีนี้ก็จะเหนือกว่าเส้นกึ่งกลาง Bollinger Band ครับทีนี้ราคาก็จะพุ่งขึ้นไปได้นะครับ ก็จะพุ่งขึ้นไปที่ หนึ่งร้อยหกสิบ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับสำหรับตัว Bitkub นะครับ ถือว่ามีสัญญาณการ ดีดกลับตัวอย่าง สวยงามนะครับสำหรับตัว Bitkub นะครับ Bitkub Coin ทั้งหมดที่เราดูผ่านมานี่ก็มีตัว Bitkub Coin ที่มีสัญญาณการกลับตัวอย่างรุนแรงนะครับ น่าสนใจนะครับ ดูทั่วไปก็ยังคง sideway ออกด้านข้างเหมือนเดิมนะครับ แต่ยังไม่มีสัญญาณการกลับตัวอย่างชัดเจนเหมือน Bitcoin Bitcoin Bitkub Coin นะครับ ตัว Bitkub Coin ยังมีสัญญาณการกลับตัวนะครับตัวนี้เดิมทีเราทำเส้นเห็นไหมครับทำทำเส้นกากบาทเอาไว้ทำเส้นสามเหลี่ยมเอาไว้ ปรากฏว่ามันไม่มันไม่พุ่งเกินไป มันออกด้านข้างมานะครับ ออกด้านข้างมาแบบนี้ก็เราก็ยังคง ยัง ยังคงต้องรอจังหวะ และยังไม่ซื้อมันครับ จังหวะของมันก็ ผ่านตรงเส้นเรียบร้อยนะครับ ประเด็นก็คือตอนนี้ก็คือ กำลังจะโผล่พ้นกลับขึ้นมานะครับ เส้นสีเขียวกำลังจะขึ้นมาสีแดง แล้วก็กำลังจะมาที่เส้นสัญญาณนะครับ ทุกตัวเหมือนจะกำลังจะกลับตัวครับ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะครับ เพราะว่าการบีบตัวเข้ามาของ Bollinger Band นะครับ เข้ามาเริ่มจะใกล้กันเรียบร้อยนะครับ ก็หวังว่าในอีก สองถึงสาม อาทิตย์นี้จะมีโอกาสดีดตัวขึ้นไป ทุกตัวมีแนวโน้มเป็นจังหวะที่เป็นขาขึ้นหมดนะครับ เพียงแต่ว่าเขาย่อตัวนิดหน่อยนะครับ เราสุดท้ายเรามาดูตัว ยู เอส ดี นะครับดอลลาร์นะครับทีนี้ดอลลาร์ก็เริ่มค่อยๆกลับ หลังจากที่มัน down ลงมานะครับแล้วทีนี้ก็ค่อยๆกลับขึ้นไปที่ สามสิบห้า บาทนะครับทีนี้ก็จะขึ้นง่ายๆหน่อยครับเมื่อ เราก็จะดูตรงนี้นะครับว่าราคานั้นอยู่เหนือเส้นสัญญาณนะครับแล้วก็ ตัวแท่งเทียนนี้อยู่ฝั่งด้านด้านด้านบนนะครับเห็นไหมครับว่าเมื่อไหร่ที่เขาอยู่ฝั่งด้านบนก็จะเป็นแนวโน้มขาขึ้นนะครับ ก็เหมือนกับตัว Bitkub เมื่อสักครู่นะครับ Bitkub Coin นะครับว่าก็ Bitkub Coin ก็เป็น Sideway up อ่าตัวคริปโตทุกตัวที่เราดูมาทั้งหมดนี่นะก็มีตัว Bitkub Coin ตัวเดียวนะครับที่บ่งบอกว่าเป็นขาขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็คือตัว Bitkub Coin นะครับตัว KUB Coin เนี่ยตอนนี้ราคาที่หนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ ก็ถือว่าจังหวะเป็นจังหวะที่ ควรจะช้อนได้อย่างสวยงามนะครับ ช้อนควรจะช้อนทันทีนะครับสำหรับตัว Bitkub Coin นะครับที่พูดมาลุงก็สนับสนุนให้ Bitkub Coin นั้น เข้าช้อนได้แล้วราคามันก็จะไปที่หนึ่งร้อยหกสิบนะครับ ก็จะไปภายในหนึ่งร้อยวันนะครับ ภายในหนึ่งร้อยวันเพราะฉะนั้นก็ รอได้นะครับตอนนี้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบราคามันก็จะค่อยๆไปที่หนึ่งร้อยหกสิบ ซื้อยังไงก็ได้กำไรนะครับ ถ้าดูตอนนี้นะครับ คือเราจะพิจารณาเป็นจังหวะจังหวะไปนะครับดูเป็น อันนี้เป็น daytime นะครับ daytime มันก็จะค่อยๆกลับตัวขึ้นไปนะครับดูทุกอย่างเป็น เป็นแนวบวกนะครับสีเขียวกำลังขึ้นไปมากกว่าสีแดงแล้วก็ราคา อยู่ในฝั่งด้านบนนะครับของตัว เอ็ม เอ ซี ดี นะครับแม้ว่ายังอยู่ห่างจากเส้นสัญญาณนะครับจังหวะก็ค่อย sideway ขึ้นไป อันนี้ก็ถือว่าทั้งหมดของเหรียญทั้งหมดนี้ก็ ตัว Bitkub Coin นี้ ถือว่าเป็นตัวที่นำโด่งนะครับมีคุณสมบัติที่ดีที่สุดนะครับทุกคนก็น่าจะลงทุนนะครับ ผมก็แนะนำได้เพียงเท่านี้นะครับส่วนท่าน จะไปทำยังไงก็พิจารณาเอาเองนะครับ ลุงก็แค่ดูตาม จังหวะของกราฟไปนะครับอันนี้ก็ ทุกคนก็พิจารณาดูเอานะครับจะทำยังไงก็อยู่ที่ทุกท่านนะครับก็อย่ามาเชื่อลุงนะครับดูไปก็ พิจารณาไปเอาเองนะครับเชื่อใจตัวเองดีที่สุดนะครับ ไม่ว่าการลงทุนอย่างใดก็ตามนะครับก็ขอให้เชื่อตัวเองเชื่อมั่นในจิตใจนะครับ มี mindset ที่ คิดดีทำดีนะครับ หวังดีนะครับให้กับทุกคนนะครับบนโลกนี้นะครับจะได้มีความสุขกันทุกคนนะครับ ยังไงก็ถ้าท่านกลับเข้ามามาชมคลิปนี้ก็ถ้าเกิดเป็นท่านผู้ชมใหม่ๆก็ขอความกรุณากดถูกใจกด แชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านเข้ามาแล้วก็ อยากสนับสนุนนะครับ เห็นว่า Channel นี้ ลุงอีตาคนนี้มีการพูดที่ ฟังแล้วละลื่นหูนะครับชื่นชอบนะครับหรืออยากจะสนับสนุนให้ทำ channel นี้ต่อไปเรื่อยๆก็กรุณาสมัครสมาชิกเข้ามานะครับอยู่ที่ ใต้คลิปนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับหรือ สมัครด้านบนตรงขวามือที่มีคำว่าสมัครนะครับ ก็คลิกเข้าไปเพื่อสมัครสมาชิกเข้ามานะครับ ก็คิดเพียงห้าสิบบาทต่อเดือนนะครับก็ถูกถูกมากนะครับก็ถือว่า มันเป็นเศษเงินนะครับก็เหมือนกับเราไปซื้อเหรียญ LUNA เราก็ใช้เศษเงินตอนนี้มันก็ลงไปเหลือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ห้าหนึ่ง นะครับซึ่ง ลุงตอนนี้ก็น่าจะเหลือประมาณหนึ่งร้อยหกสิบบาทนะครับพอลุงซื้อไว้สองร้อยบาทนะครับก็ประมาณนี้นะครับยังไงก็ฝากสนับสนุนกันนะครับก็ฝากไว้ในอ้อมอกแรงใจของทุกคนด้วยนะครับแล้วมาพบกันในคลิปถัดไปสวัสดีครับ